อุปกรณ์ไฮเทคเรามีครบ อุปกรณ์การรบเราไม่เคยขาด ยกเว้นเสื้อชูชีพ ก่อนซื้อเรือดำน้ำควรจัดซื้อเสื้อชูชีพมาให้กำลังพลใส่ให้ครบคนก่อนดีกว่าไหมครับก่อนจะซื้อเรือดำน้ำบอกว่าจะสร้างความน่าเกรงขามต่อประเทศเพื่อนบ้านว่าประเทศไทยก็มีเรือดำน้ำนะเว้ยแต่ตอนเรือหลวงสุโขทัยล่มแล้วกำลังพลไม่มีเสื้อชูชีพใส่ให้ครบจะเอาหน้าไปไว้ไหนใครไม่อายแต่คุณประยุทธ์ควรอายนะครับเพราะคุณประยุทธ์เป็นทั้งนายกเป็นทั้งรัฐมนตรีกลาโหมไม่คิดจะทำอะไรให้ดีกว่านี้บ้างเลยครับหลังเกิดเหตุคุณประยุทธ์ผู้รู้ทุกเรื่องกลับไม่กล้าเข้าสภาไปตอบกระทู้ถามสดของฝ่ายค้านแถมสสฝ่ายรัฐบาลก็ไม่มีกระจิกกระใจจะไปทำอะไรประชุมก็ไม่ประชุมสภาก็ไม่ไปห่วงแต่จะไปสวนกล้วยเพื่อแบกกล้วยกลับบ้าน สภาหมื่นล้านแทบร้างสสรัฐบาลไม่มาทำหน้าที่แล้วจะมีสภาไว้ทำไมครับ